คนเกิดวันอังคาร ตามตำนานในการสร้างดาวพระเคราะห์โบราณ พระอังคารสร้างจากกระบือ เพราะฉะนั้นก็จะมีบุคลิกภาพและอุปนิสัยที่คล้ายคลึงดังที่ท่านได้กล่าวไว้ คือจะมีความเข้มแข็งอดทนต่องานหนัก มีความเพียรมานะพยายามสูง แต่ถ้าเกิดอารมณ์โกรธรุนแรงก็มักขาดความยับยั้ง เป็นคนสู้ชีวิต ชอบการแข่งขัน แต่ขาดไหวพริบ ปฏิภาณที่รวดเร็ว มีความกล้ามากถึงขั้นบ้าบิ่น รักหมู่คณะ เป็นคนเปิดเผย ไม่มีเล่ห์กล ตำนานเกี่ยวกับพระเสวยอายุและพระแทรกนั้น ท่านให้นับเริ่มจากวันเกิดของเจ้าดวงชะตา โดยผู้ที่เกิดวันอังคาร จะมีเทวดาเสวยอายุองค์แรกคือ เทวดาพระอังคาร และจะนับเวียนไปตามหลักทักษาตามลำดับ จนกว่าจะครบ ซึ่งก็จะได้ 108 ปีพอดี แล้วเราจึงต้องนำเอามาเทียบกับอายุของตนเองในช่วงนั้น ว่ามีเทวดาพระอะไรเสวยอายุ โดยที่ในระหว่างที่มีพระเสวยอายุ ก็จะมีพระแทรก ซึ่งก็จะเปลี่ยนไปทุกปีสลับซับซ้อนขึ้น ในที่นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการทำบุญสะเดาะเคราะห์พระเสวยอายุสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารดังนี้นะคะ เมื่อแรกเกิดจนถึง 8 ปี พระอังคารเสวยอายุ อายุย่าง 9 ปีถึงอายุ 25 ปี พระพุธเสวยอายุ อายุย่าง 26 ถึงอายุ 35 ปี พระเสาร์เสวยอายุ อายุย่าง 36 ปีถึง 54 ปี พระพฤหัสเสวยอายุ อายุ 55 ถึง 66 ปี พระราหูเสวยอายุ อายุ 67 ถึง 87 ปี พระศุกร์เสวยอายุ อายุ 88 ถึง 93 ปี พระอาทิตย์เสวยอายุ อายุ 94 ปีถึง 108 ปี พระจันทร์เสวยอายุ เดี๋ยวเราจะมาฟังถึงข้อมูลต่างๆสำหรับการทำบุญสะเดาะเคราะห์พระเสวยอายุในแต่ละช่วงปีนะคะ พระอังคารเสวยอายุ ให้ทำบุญปล่อยสัตว์ 8 ตัว หรือบริจาคทานเท่ากับจำนวนกำลังดาวพระเคราะห์ คือ 8 บาท หรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้ ให้ทำบุญบริจาคเลือด หรือสิ่งที่ทำจากโลหะต่างๆ เช่น ช้อน ชาม กระทะ จอบ เสียม มีด เป็นต้นนะคะ ควรไปไหว้บูชาพระปางไสยาสน์ เพื่อเป็นสิริมงคล เช่น พระนอนที่วัดพระเชตุพนหรือวัดโพธิ์ สักการะด้วยเมี่ยงหมาก ดอกไม้ ชมพู่ พระพุธเสวยอายุ ให้ทำบุญปล่อยสัตว์ 17 ตัว หรือบริจาคทรัพย์เท่ากับกำลังดาวพระเคราะห์ เช่น 17 บาท หรือมากกว่า ให้ทำบุญเกี่ยวกับสมุดหนังสือ ตำราเรียน เครื่องเขียน คอมพิวเตอร์ ต้นไม้ ควรไปสักการะบูชาพระปางอุ้มบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล เช่น พระปางอุ้มบาตร วัดอินทรวิหาร หรือหลวงพ่อโต วัดบางขุนพรหม กรุงเทพ ถวายข้าวสาร ส้ม ใบขนุน พระเสาร์เสวยอายุ ให้ไปทำบุญปล่อยสัตว์ หรือให้ชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่า เท่ากับกำลังดาวเทวดาพระเคราะห์จำนวน 10 ตัว บริจาคทาน บริจาคทรัพย์ เป็นจำนวน 10 บาทหรือมากกว่า เช่น 100 บาท 1,000 บาท เป็นต้น ให้ทำบุญบริจาคเกี่ยวกับศพ สร้างที่เผาศพ ทำบุญด้วยของดำ ถังขยะ อิฐ หิน ดิน กระเบื้อง วัสดุก่อสร้าง ไปไหว้พระปางนาคปรกเพื่อเป็นสิริมงคล เช่น ที่วัดนาคปรก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ถวายเครื่องสักการะด้วย กล้วย น้ำอบ ดอกไม้ดำ ใบมะตูม ควรบูชานาคราชมาคุ้มครองตัว จะทำให้ร่ำรวยขึ้น พระพฤหัสบดีเสวยอายุ ให้ทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์ หรือให้ชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่าจำนวนเท่ากำลังดาวพระเคราะห์ คือ 19 ตัว หรือบริจาคทรัพย์จำนวน 19 บาทหรือมากกว่า ทำบุญกับผู้สูงอายุ หรือถวายเกี่ยวกับตู้พระไตรปิฎก ผ้าไตร จีวร เครื่องบริขาร หนังสือธรรมะ ควรไปไหว้พระปางสมาธิเพื่อเป็นสิริมงคล เช่น พระประธานที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ถวายเครื่องสักการะเสริมดวง เป็นข้าวตอก ดอกไม้ ใบขนุน ใบกล้วย ฟักทอง พระราหูเสวยอายุ ให้ทำบุญปล่อยสัตว์ หรือช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าจำนวน 12 ตัว หรือบริจาคทรัพย์ทำบุญ 12 บาทหรือมากกว่า ให้บริจาคทำบุญด้วยของสีดำ เช่น ถ่านเผาศพ โลงศพ ยารักษาโรค ร่ม รองเท้า ไปไหว้สักการะพระปางป่าเลไลที่วัดโพ หรือไหว้พระราหูที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร หรือวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ที่มีพระนารายณ์ทรงครุฑประทับยืนบนพระราหู ถวายของดำ 12 อย่าง และควรบูชาพญาครุฑ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดโชคลาภร่ำรวยขึ้น พระศุกร์เสวยอายุ ให้ทำบุญปล่อยสัตว์ หรือให้ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เท่ากับเทวดาพระเคราะห์คือ 21 ตัว หรือบริจาคทานบริจาคทรัพย์จำนวน 21 บาทหรือมากกว่า ให้ทำบุญเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่ม อาหาร เครื่องอุปโภคบริโภค หรือดอกไม้สวยงาม ถวายพระพุทธรูป ควรไปไหว้สักการะพระพุทธรูปปางรำพึง เช่นที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารที่จังหวัดนครปฐม หรือที่อื่นๆ ที่มีพระพุทธรูปปางรำพึง ถวายเครื่องสักการะเสริมดวง ด้วยฉัตรคู่พระ ใบเงินใบทอง ดอกมะลิ เมี่ยง หมาก กล้วย พระอาทิตย์เสวยอายุ ให้ทำบุญด้วยเทียนไข หลอดไฟ ไม้ขีด น้ำดื่มน้ำใช้ บริจาคค่าไฟ โดยใช้ตัวเลขของกำลังดาวพระเคราะห์ คือเลข 6 เป็นตัวกำหนด เช่น บริจาค 6 บาท 60 บาท 600 บาท เป็นต้นนะคะ และควรไหว้บูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตร เช่นที่เก๋งจีน วัดสุทัศน์เทพวราราม หรือที่ซุ้มหน้าพระวิหาร วัดไพชยนต์พลเสพ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พระจันทร์เสวยอายุ ให้ถวายผ้าอาบน้ำฝน เครื่องดื่ม บริจาคค่าน้ำ ทำบุญปล่อยสัตว์จำนวน 15 ตัว หรือบริจาคทรัพย์หลัก 15 เช่น 15 บาท 150 บาท เป็นต้นนะคะ แล้วควรที่จะไหว้บูชาพระปางห้ามญาติ เช่น ที่วัดเครือวัลย์วรวิหาร ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงวัดอรุณ ถวายเครื่องสักการะ ดอกบัวขาวและแอปเปิ้ล